ไข่ป่าม
ไปดูดิไข่ปาล์มเป็นยังไง
5 บาทเอง
ดีสำหรับอาหาร
พี่ซ้ายถ่ายอยู่
กระดูก เอ้ยเขาเรียกนะน่องไก่หนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเส้นหมี่เหลืองแบบนี้ อันนี้ไงคือข้าวเลยนะพี่เบนนะ
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นมันเป็นยังไง
วันนี้เรามาเดินกาดกองต้า
ใช่แล้ววันนี้เรามากาดกองต้ากันนะฮะ
ที่จังหวัดลำปาง เย้
วันนี้เราก็
3 นิ้วเหรอ
วันนี้เราอะไรนะ
คนก็คนเยอะอยู่นะตอนนี้เนาะ
เยอะมากคนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 14 14เลยนะ 14 เมษายนปะ
ใช่ เมื่อวานเขาไม่มี เมื่อวานเขาเล่นน้ำกัน
เมื่อวานเป็นวันหยุดเมื่อวานเป็นวันเล่นน้ำถนนสายนี้ก็จะเป็นเล่นน้ำทั้งหมดเลยทุกคนจ๋าวันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าตลาดนัดเหมือนแบบ แนวถนนคนเดินทุกคน
โอ้ ไอ้คนขายของก็ยังไม่ค่อยมากันเลยสิ
ใช่ไหมอันนี้ถือว่ายังน้อยอยู่นะอู้นี่ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะนี่อันนี้ก็จะมีแบบว่า กรอบนะคะ
หมูกรอบ
ขีดละ60ถือว่าไม่แพงนะทุกคนนะ
รำคาญ
ใส่จะมาขีดละ70-80แหละ
รำคาญเสื้อตัวเองอีก
น้ำค้างทำไม
ลูกชิ้นนะคะ
อุ้ยอันนี้
<coughs> ใส่ดูหมาดิ <laughs> ลายสี ใส่ลงจากสงกรานต์
โอเคมากค่ะ ไปค่ะนี่เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะทุกคนนะวันนี้
วันนี้ฝนก็เหมือนจะตก
ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แต่ก็ไม่ตกสักทีรำคาญ
ฝน ของไม่ค่อยเยอะเนาะ ฮะ
พี่เบนเดินซอยนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยมาที่หลัง หนูเดินตรงไปก่อน
โอเค
อยาก
เฮ้ยจะโดนไอ้นี่ไปป่ะ เทไปไหมมันเทไปนะ
เศร้า
วันนี้สมาชิกเรามีทั้งหมด 4 ล้านคนนะคะ
บวม
<laughs>
<laughs> เราเล่นแบบว่าของเรา
สกอยทั้งหมดเลย
เป็นสกอยทั้งหมดเลยก็มีหลานๆที่มาร่วมทริปของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ดูสิ
ไว้
อุ้ย
โอ้ยนี่ไงขนม นั่นอยากกินแล้ว
เอาไหม
เอา
อันนี้เป็นแบบว่าเยลลี่
มีตังอยู่ 3 มีตังแค่300เอง
โอ้โห พอ
ไงดี
พอน้อง
ไม่มีตัง
อันละ10 บาทเอง
ไปจ้ะ
ไม่มีตัง
นั่นอันเล็กฮะ
มีเลข5ด้วยไหนไปทุกคนอันนี้เป็นเยลลี่
ไม่มีตังอ่ะมีตังอยู่300
ประมาณ ไม่มีตังค์มีตังค์อยู่300หมายความว่าไงคำหายยังไง
อ่ะ จะเอาก็เอาเลือก
ไปจ้ะอันนี้เป็น
ไปตักอ่ะ
เยลลี่นะคะอู้มีแบบเป็น5 บาทด้วยทุกคนเห็นไหมแล้วก็มีเป็นแบบ10 บาทเป็นอันใหญ่แบบนั้น ไปจ้ะเดี๋ยวให้หลานๆเลือกก่อนนะคะ หลานเลือกนะคะแต่เราพาดูบรรยากาศรอบนอกก่อน คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่า สไตล์แบบการแต่งแบบเก่าๆเลยทุกคนเห็นปะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวกาดกองต้าใช่ไหมแล้วด้วยแบบว่าเขาเรียกว่าบ้านเรือนรอบๆข้างเนี้ยก็จะออกแนวแบบว่าย้อนยุคสมัยเก่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่เราดูแบบว่าเขาเรียกว่ารายละเอียดเขาเรียกนะเดี๋ยวพอเราเดินไปเรื่อยเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะมันก็จะมีแบบว่า ลักษณะที่เป็นเหมือนแบบออกแนวโบราณคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง เดี๋ยวรอหลานๆเรื่องก่อน ไปต่อจ้ะหลานๆกินแล้วอร่อยปะ รสอะไรที่เจ๊ชินกินอ่ะ ลิ้นจี่เหรอ ของแม่วานรสอะไรบลูเบอร์รี่ปะ เมื่อกี้ใส่กินรสได้ดีทุกคน เอาบลูฮาวายอ่ะบลูเบอร์รี่ไม่ไหวแล้วอร่อยไหม มันจะหนึบๆนิดนึงเนาะ ที่ใส่กินไปเป็นรส รสอะไรวะ คุณเบน ไม่ใช่ โคลาโคลา
น้ำส้มคั้นไหม
ส้มคันไหมอุ้ยเอาสิลองหน่อย อุ้ย10 บาทเอง
มี10 บาทไหม10 บาท
นี่ครับผม
แก้วละ10 บาทเองอะ
ไปต่อเป็นไงบ้างรสชาติ ดีปะ
กำลังใจพิธาว่ะ
อืม ทุกคนส้ม10 บาทใหญ่มากนะเฮ้ยแต่แบบรสชาติคือดีนะไม่ใช่แบบว่า
10 บาท ถูกมากนะ
รสชาติดีไม่ไก่กา
เออ10 บาทเอง
เฮ้ยมันไม่หวานมากเฮ้ยมันโอเคว่ะ ทุกคนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะขายพวกแบบ เสื้อชงเสื้อช้างอะไรแบบนี้น้ำแล้วก็มี
เขาน่าจะกลัวฝนไงเขาก็เลยไม่ค่อยตั้งกัน
ไอตงไอติม เอ้ยมีก็มีเป็นน้ำส้มคั้นเหมือนกันทุกคน แต่ว่านี่เขาจะมีแบบว่าเป็นแตงโมปั่นด้วยนะคะ ร้านเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ทุกคนก็มีเหมือนกัน ออกแนวแบบว่า สมัยเก่าชุดองค์ชุดมือสองอะไรเงี้ยก็มี
ฉันว่าเขาน่าจะกลัวฝนนะ
ใช่เพราะว่าบรรยากาศฝนมันใกล้จะตกแล้วตอนนี้
เขาก็เลยไม่ค่อยตั้งกันเนาะ
คนก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยนี่กันเท่าไหร่ นี่มีถังหูด้วยฮะถังหูบูก็มีนะคะ
ลูกชิ้น
เกี๊ยว ซ่งเกี๊ยวซ่าลูกชิ้น ถือว่าครั้งนี้ที่เรามาคนน้อยนะทุกคนนะเพราะว่าด้วยเป็นเพราะว่าเทศกาลหยุดแบบยาวด้วยเนาะไม่ใช่แบบคือเหมือนช่วงตอนปีใหม่ที่แบบ เรามาบ่อยนะเรามาบ่อยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะมาแบบเพิ่งมาเล่นรีวิวอะไรแบบนี้
ไม่แล้วมันเหมือนบรรยากาศฝนจะตกเลย
ใช่มันด้วยฝนจะตกอะทุกคนดูฟ้าดิ
สภาพ
เห็นปะขมุกขมัวมากเลยนะ ขมุกขมัวสุดๆเลยฮะ รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็มี นะฮะ รองเท้ามือสองจ้ะ เล็งนะว่าวันนี้ต้องได้เชิ้ตช้างไปหนึ่งตัว เราจะกลับมานะคะทุกคนก็อยากได้เชิ้ตช้างมาก
แต่ห่างต้นๆนั่นโล่งมากเลยอะ
เชอร์
เนี่ยไหมเขารอว่าฝนจะตกหรือเปล่า
คนก็จะแบบว่าประมาณเนี้ยมันค่อนข้างโล่งนิดนึงอะ
ไข่ปิ้งทองคำ
กินไหมคะ
ใช่ไข่ปิ้งทองคำเหรอ
กล้วยทอด
เอาไหมคะ กล้วยเพลงนะคะกล้วยเพลง อุ้ย
ฮะ
เจอเป้าหมายค่ะทุกคนค่ะ ขนม
โอ้ยแม่
อุ้ยขอโทษค่ะ
แม่กระเด็น
ซื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อได้ไหมอะ
อ่ะได้ค่ะ ทุกคนเราเจอของโปรดเราโดนัทกุ้ง
ไม่เหลือตังค์
แต่เราต้องจัดการมาจัดการกิน
ตังค์เหลือ 0 บาทไปซื้อเอาเอง
<laughs> ถ้าซื้อแล้วหน่อยไม่ได้ละจ้ะ
มีกางเกงไก่เลยเนี่ยกางเกงลำปาง
กาดกองต้าท่าได้
โอ้ยนี่ไงอ๋อเนี่ยมีแบบเป็นไก่ทุกคนถ้าเป็นเห็นไหม มีเป็นแบบคอลเลคชันไก่เดี๋ยวเราต้องจัด
กางเกงของลำปาง
เดี๋ยวค่อยเจอกันเอาแล้วเสียงฟ้าเริ่มมาแล้วฮะ
จัดอีกแล้ว
เสียงฟ้าเริ่มมาแล้วฮะทุกคนฮะ เป็นสปาดี
อันนี้เป็นชุดเลยว่ะทราย นี่เป็นชุดเลย
อันนี้ครบชุดเลย มีร้านขายมะม่วงเบามะม่วงเบาก็มี
อืม ปู
หอยทอด
มันหลงแต่เนี่ย
อะไรแบบนี้ก็เยอะส่วนใหญ่เห็นไหมทุกคนตอนนี้มันด้วยแบบเป็นกระแส
เดี๋ยวเขาซอย
เก้งชงเก้งช้างอะไรเงี้ยแล้วเวลามาลำปางมันก็จะเป็นแบบว่าไก่
เห็นปะ
มีร้านขายพวก
ทรายเตชิมมานั่งกินข้าวซอยดิ
gift shop
เราก็ไม่เคยนั่งเนี่ย
ไหนอะ
คนน้อยวันดีอยู่นี่
เคย กินที่ไหน
นี่ไง
ชิได้กินเหรอ
เออ
อ่ะไป หลานแนะนำว่าไปกินข้าวซอยนี่ทุกคน
ทุกทีมันคนเยอะไง
คนนี้เยอะ
บวม
ชื่อว่าร้าน กัดต๋อง ใช่ไหมอ่านว่าอะไร
กัดตองแอดกองต้า
กัดตองแอดกองต้าทุกคน
สมภาษาไทย
นั่งโต๊ะไหนนะชิน
นี่เรียบร้อย
อุ้ยนั่งเนี่ยชิน
ไปฮะ อู้คนก็เยอะเหมือนกันนะ คนก็พอมีอยู่นะ
เอานั่งมา
อุ้ยทุกคนคนแน่นร้านเลย
เอากล่อมมา
ฮะเราได้ที่แล้ว มากัน8 ล้านคนของเรา มา
สายกินอะไรป่ะ
เดี๋ยวเราขอไปดูก่อน
ไปดูดิ
ว่ามีอะไรบ้าง
ใครว่ากินอะไรป่ะ ฮะ
อ๋อมีหลายอย่างคนมีเป็นน้ำยากะทิเป็นขนมจีนข้าวซอย
กินมาลัง กินไปสั่งเลย
นะคะจดรายการที่โต๊ะอันนี้น้ำยาป่า
ไปดูป่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะกินอะไรบ้าง
สั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวปะเบ้นหน่อยป่ะ
ให้จดที่โต๊ะได้เลยค่ะ
เอาจดที่โต๊ะได้เลยที่จดไหนวะ
มาทุกคนเรามาที่โต๊ะแล้ว
หรือว่ากินขนมจีนน้ำเงี้ยว
มีเมนูอะไรบ้างคะนักเรียน โอ้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะแล้วก็มีเป็นข้าวซอยด้วย
ข้าวซอย อืมขนมจีนหลายน้ำมาก
ใช่เดี๋ยวมาลองดู
แล้วก็ข้าวซอยมีเยอะมากนะข้าวซอยน่องไก่บวกหมู
มีอะไรบ้าง อ๋อฮะ
ข้าวซอยน่องไก่เฉยข้าวซอยหมูข้าวซอยตีนไก่ข้าวซอยไข่
อืม อืม
ข้าวซอยน่องไก่สองน่อง
หลายอย่าง
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจินคืออะไร
ขนมจีนเปล่า
ข้าวกันจินคืออะไร
มันเป็นข้าว บอกไม่ถูกอะคลุกเนื้อ
ข้าวคลุกเนื้อเหรอ
อืม
อร่อยไหมอยากลองอ่ะ
จะลองไหมล่ะ
ขอลองหนึ่งอันแล้วก็
อะไรนะ
ข้าวกันจิ้น คืออะไร
แล้วเธอเอาข้าวซอยเลยน่องไก่
ข้าวซอย
น่องไก่
น่องไก่
น่องไก่เขาละ สามเลยก็ได้กันนะ
ที่เป็นอะไรน้ำเงี้ยว
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอสั่งก่อนนะคะน่าจะรอสักแป๊บนึงเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเลยทุกคน ขอสั่งก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันมาแล้วทุกคน มาแล้วจ้าอันนี้คือข้าวซอยไก่ค่ะทุกคนค่ะเป็นข้าวซอยไก่แบบว่า
เอาแล้วเขากันจีนไปไหนอะ
มีกระดูก
พี่ซ้ายไทยอยู่
เอ้ยเขาเรียกนะน่องไก่หนึ่งเนาะแล้วก็เป็นเส้นหมี่เหลืองแบบนี้อันนี้ไงคือข้าวเลยนะพี่เบนนะ
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นมันเป็นยังไงอ่ะเราอยากรู้อ่ะ
เนี่ย
นี่ มันเป็นเหมือนข้าวคลุกเหมือนข้าวคลุกกะปิ
อันนี้เขาเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาทำเป็นนี่เว้ย
ของพี่เบนคืออะไรอ่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเว้ย
อ้าวเหรออ่ะพี่เบนชิมก่อนนี่
อร่อยอยู่ อืม อร่อย
เยี่ยมเลยปะ
เยี่ยม
มาทุกคนขอลองกัน เครื่องปรุงอยู่ข้างในค่ะเราไปดูกันเดี๋ยวขอลองกันนะเด็กๆก็คือกินน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
เครื่องปรุงอยู่ข้างในน้อง อ่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาจัดกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมแบบว่าให้ดูกันนะคะอันนี้พี่เบนไปปรุงอยู่เราก็เลย ถือจังหวะแบบว่าขอชิมก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอชิมน้ำก่อนนะ ต้องเติมอย่างใครชอบเผ็ดใส่ว่าใส่ต้องเติมพริกหน่อย
เสร็จยัง
น่าจะกำลังดีแต่ขอลองชิมเส้นก่อน
ใส่ยังไง
เส้นเหลืองมาก ก็คือไม่เส้นมีเหลืองแล้ววะมันจะเป็นสีอื่นได้ไงวะ
วางนี่ ไป มา ทรายเธอไปปรุงดิ
เส้นหนึบๆใช้ได้เลยทุกคน
แล้วก็ไม่ถ่าย
เดี๋ยวไปลองข้าวเขาเรียกนะ
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นทุกคน กลิ่นเหมือนแบบ
รู้สาเหตุแล้วว่าทำไม
เส้นหนึบๆอร่อย
เหมือนข้าวคลุกแบบว่าคลุกงาอะไรเงี้ย คลุกนิดนึงเดี๋ยวลองชิมก่อน
ไม่ต้องชิมหรอกค่ะกินเลยค่ะ
มันลักษณะเหมือนแบบว่า
อะไรคะ
เห็นไหมทุกคน
ปกติใครชอบแครอท
อธิบายไม่ถูก
อะไร
อร่อยไหม
มันลักษณะเหมือนแบบว่าคลุกกับเนื้ออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ก็เป็นเนื้อไงคู่กับเนื้อ
ใช่ไหมแต่มันคือมันไม่ได้รสชาติกลิ่นเนื้อทุกคนมันกลิ่นแบบว่าคือเหมือนเราไปคลุกกับน้ำสต๊อกของเนื้อเว้ย
ใช่
เฮ้ยมันเป็นป้ามันเป็นกินอันนี้นะคอ
แล้วเขาก็จะมีแบบว่า หอมเจียวแบบเนี้ย
ว่าขอห้องเขาอย่างว่าอิสลามกินแต่มันไม่ไกลอยู่ในมอของเขา
ไม่ใช่หอมเจียวกระเทียมเจียวแบบเนี้ย
ข้าวหมกไก่
มาด้วย
นะ
ข้าวหมกไก่
เอออร่อยมันไปกินบ้านอิสลามเออมันไปกินบ้านอามีนมา
ซึ่งมันก็ โอเคอยู่
อ่ะ
บ้านมันเป็นอิสลาม
แล้วก็มีแก้มเป็นแตงกวาให้
อร่อย กับชาอิสลามอร่อย
โดยรวมก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งพี่เบนบ้างพี่เบนเป็น
แปลกไปอย่างว่าไม่เคยกินเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไง
นี่ไง
ใส่ขนมจีน
ได้คือกินข้าวกันกินอ่ะ
ก็แปลกไปอย่าง ได้อยู่อร่อย
ถือว่า work ปะ
อืม อืม
ทุกครั้งจะเป็นเส้นขนมจีนเนาะอันนี้เหมือนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นเหมือนเป็นเส้นเล็กอะเส้นจันทร์คล้ายๆเหมือนเส้นที่เราผัดไทยใช่ปะ
อืม อืม
คล้ายๆ feel แบบนั้นทุกคน
ว่าเอาข้าวกันจิ้นมาเนาะ
เนี่ย
นั่นน่ะ
อ่ะ
อย่าเอาช้อนฉันไปเอาช้อนฉันขึ้นมา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว
โอเคอร่อย
มารีวิว
ร้านนี้เขาดังอยู่ในลำปาง
ร้านนี้ดังอยู่นะทุกคนนะ
ที่กากาตา
ที่กัดลำปาง
อืม ใกล้จะหมดแล้ว อร่อยอยู่
พี่เบนเหมือนคนรีบกิน
อืม
ไปเติมพริกมาเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศก็ ปล่อยๆอะนะฝนอะ
ตกแล้วด้วยแหละ
ก็เป็นหาสปอนเซอร์เข้าหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
กินที่ไม้ให้ก็ได้นะ น้อง
เฮ้ยหมูสับก็อร่อย
อืม หมดคำสุดท้าย อืม
ยังไม่หมดเลย
เยี่ยมเลย
คนมาแล้ว
เราทำขนมจีนเราเอาแต่ขนมจีนเนาะ ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้างเนาะ
น่าจะ work อยู่นะ
วุ้นเส้นอย่างเงี้ยเนาะ
จริงทำได้นะ
อืม มันก็เหมือนคล้ายๆน้ำก๋วยเตี๋ยว
หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับผม
ใช่
อิ่มแล้วทุกคนเราก็มาเดินย่อยกันต่ออันนี้
ไปแวะกองก่อน
น้องแมวเป้า
ไปซื้อที่
ฮะ
ไปแวะกองก่อน
อะไรแมวเป้า
ไปอย่าง
ไปเหี่ยว
อืม
ไป
แมว
เราไปดูก่อน
เป้าเป็นคนถ่าย แล้วเป็นคน เอ้ยเขาเคย
น้ำมะพร้าวปั่นนะจ๊ะ ไข่ปาล์มทุกคน
ไข่ปาล์มไง
ไข่ปาล์ม
ไปดูดิไข่ปาล์มเป็นยังไง
5 บาทเอง
ดีสำหรับอาหาร
เป็นแบบนี้นี่เองไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์ม
น่าจะต้องแบบใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหม
ไม่เกลียวก็เหลียว
มันก็เหมือนย่างธรรมดานี่แหละไข่ย่างใบตอง มีขนม
อันนี้คือกะหรี่ปั๊บขนม
เขาเก็บหมดแล้วอ่ะฝนมันตก อืม
ไปอ่ะ
วันนี้เงียบเหงามากเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมีไปเป็นเลือกวันที่ถูกมาก
นี่ทุกคน เป็นแบบโบราณเลยอันนี้คืออะไรนะ
เออใจ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ไม่มีอะไรแล้วน้องใส่
ใช่วันนี้เงียบเหงามากเลยทุกคน
มีแค่นี้วันนี้
น้องหมาเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็นะก็จะเป็นสุดโล่งๆ
พี่ชายซื้อหน่อยไหม
ไม่มีอะไรนะ
เขาน่าจะแห้งตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ซื้อไหม
ใช่
พรีเซนเตอร์เป็นน้องหมา
มันก็จะค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยๆเนาะเพราะวันนี้แบบเป็นด้วยจังหวะเนี่ยเห็นไหมโอ้นี่แซมบอกว่าเขาแต่งโดยแบบว่าสไตล์ แบบ โบราณโบราณนิดนึง
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินซื้อข้าวซื้อของมาเดินแอวในกาดกองต้าของเรา
วันนี้มันต่อจากเมื่อวานไงเมื่อวานเขาเล่นน้ำในเมือง
ก็ วันนี้ที่วัดเกาะของเรา
ใช่คนก็
นะเมื่อวานเราก็
ก็มี
ได้เพลียกันแล้วนะ
ไม่เล่นน้ำแต่เราไม่ได้มาอัด
ก่อเจดีย์ทราย
โอ้โหอัดคงไม่น่าไหวอะเราอะ
<laughs>
คงได้เปียกกันหมด
ก็ในวันที่ 15คือวันศุกร์นี่นะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อ่ะนี่หลานสาวคนสวย ยังโสดยังซิง
ชุมชนกาดกองต้าของเรา
อะไรเนี่ย
ขอเรียนนะครับเนาะกลุ่มนี้เขาก็จะมีให้นะครับนัก
<laughs> ไม่มีอะไรเนาะวันนี้เนาะ
วันนี้ค่อนข้างเงียบอะเนาะ
ท่องเที่ยวไปจะเข้าไปทำบุญ
ใช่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  งั้นเราก็ขอปิดคลิปสั้นๆกันแล้วกันนะ
นะครับไปก่อเจดีย์ทราย ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับที่วัดเกาะวาลุคารามของเรานะครับ
อย่างนั้นก็มีสักหนึ่งคลิป มีสักหนึ่งคอนเทนต์
ให้ไม่ลืมกัน
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเนาะวันนี้
ใช่ ก็
เข้าไป
บ้านสไตล์น้องเบนก็ขอขอบคุณ
สัมผัสบรรยากาศในวัดเกาะของเรา
FC ทุกท่าน
ว่ามีของเก่าของแก่
สามารถติดตามกันใหม่ได้คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เยอะเลยนะครับเข้าไปดูไปแอวไปชมกันได้นะครับเนาะแล้วก็ไปร่วมกันทำบุญ